สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชัยยันต์เจริญโชคทวี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติโดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติโดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศและเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้กับท่านผู้ชมนะครับวันนี้รายการของเรานะครับก็จะมา พูดถึงความสัมพันธ์นะครับระดับใหญ่เลยนะครับระหว่างประเทศไทยกับ ยุโรปนะครับว่าจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับวันนี้รายการของเราก็ได้รับเกียรติจากคุณศศิวัฒน์ วงศ์สินสวัสดิ์นะครับซึ่งท่านเป็นอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศสวัสดีครับ
สวัสดีครับดรชัยยันครับ
พี่ปีเตอร์ขออนุญาตเรียกพี่ปีเตอร์
ครับได้
ท่านเองก็เป็นนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่62นี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับยุโรปเนี่ยเราเชื่อมีมายาวนาน มาตั้งแต่อดีตกาลเลยนะครับก็เลยอยากจะเรียนถามพี่ปีเตอร์นะครับว่าณขณะนี้ ความสำคัญยุโรปมีความสำคัญกับไทยยังไงบ้างครับวันนี้
ครับผมงั้นขอเรียกพี่แอร์ด้วยละกันนะฮะครับ
ได้เลยครับพี่ปีเตอร์ครับ
คือความสำคัญเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความสำคัญซึ่งกันและกัน
ครับ
ยุโรปสำคัญกับไทย ไทยก็สำคัญสำหรับยุโรปเช่นกันนะแล้วไอ้ความสำคัญนี้เนี่ยมันอย่างที่พี่แอร์พูดถึงก็คือว่า มันมีความสำคัญซึ่งกันและกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
ครับ
นะฮะ เราคงจำกันได้ว่า ยุโรปบางประเทศเนี่ยอย่างเช่นโปรตุเกสฮอลันดาที่เราเรียกกันในสมัยก่อนหรือแม้กระทั่งฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เข้ามา มีบทบาทในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยอยุธยาตั้งแต่สมัย บางประเทศก็มาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือว่า
อืมครับ
แต่ที่เรารู้จักกันดีก็คงตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ครับ
นะฮะ อันนั้นก็เป็นความสำคัญที่มันมีมาตั้งแต่ในอดีตนะฮะ แล้วไอ้ลักษณะของความสำคัญเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะฮะ
อืม
ในอดีตมันก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องการค้าขายนะฮะยุโรปเข้ามาหาซื้อสินค้าอะไร
ครับ
ในเอเชียใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะฮะ
อืม
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับยุโรปนี่มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะฮะขึ้นอยู่กับสถานการณ์โลกสถานการณ์ในภายในของแต่ละฝ่ายนะฮะ
ครับ
แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ พูดได้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ลึกซึ้งนะฮะแล้วก็ครอบคลุมหลายมิติ
อืม ครับ
นะฮะ ทั้งการค้าเศรษฐกิจกับการค้าการลงทุนนะฮะ ทั้งสังคมวัฒนธรรมนะ แล้วก็อีกแง่หนึ่งที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าแง่อื่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนต่อประชาชนนะเดี๋ยวเราคงได้คุยกันในรายละเอียด
อืม ครับ
ผมขอยกตัวอย่างเรื่องการค้าแล้วกันว่ามันจะได้เป็นรูปธรรม การค้าระหว่างไทยกับสหภาพยุโรป
สหภาพยุโรปนี่คือหลายๆประเทศรวมกัน
นะฮะ หลายๆประเทศเป็นกลุ่มประเทศยุโรปที่มารวมตัวกันกลายเป็นสหภาพยุโรปนะ ปี 2562 เนี่ย มีการค้าระหว่างกันประมาณ 44,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
เหรียญโอ้เป็น US เลยครับ
นะฮะ เป็น US นะฮะ
แล้วก็ convert คูณไป31บาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ย เราเป็นฝ่ายได้เปรียบดุลการค้า
อา
กับสหภาพยุโรปประมาณ
ครับ
2.7 พันล้าน
หมายถึงว่าเราส่งออกมากกว่าเราเอาสินค้าเขาเข้า
ใช่
ครับ
ครับ อันนั้นคือเฉพาะสหภาพยุโรป
ครับ
อย่างเดียวนะแต่ว่าจริงๆแล้วภูมิภาคยุโรปมันยังครอบคลุมประเทศอื่นๆด้วยนะอย่างเช่น
อืม
รัสเซีย
คือที่อยู่นอกเหนือจากสหภาพมันจะมีอีกหลายประเทศ
ใช่ ที่เขาไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปนะผมยกตัวอย่างประเทศอย่างรัสเซียเนี่ย
ครับ
ปีที่แล้วเราค้ากันประมาณ 3.1 พันล้านเหรียญ
US
US
โอ้โฮก็เยอะเหมือนกันนะครับ
นะ หรือแม้กระทั่งตุรกีนะตุรกีซึ่งจำนวนประชากรก็ใกล้เคียงกับไทยนะประมาณ
อืม
ประชากรก็ประมาณ80 ล้านคนเราค้ากับเขาก็เป็นพันล้านเหรียญสหรัฐเหมือนกัน
หมายถึงอันนี้คือเราได้เปรียบดุลการค้าเขาอยู่ถูกต้องไหมครับ
อันนี้เป็นตัวเลขรวมสองฝ่าย
อ๋อรวมสองฝ่ายครับ
นะฮะ ส่วน ได้เปรียบใครเสียเปรียบนี่มันจะไม่มากกันเท่าไหร่
ครับ
นะแต่ที่ผมยกตัวอย่างอันนี้ก็คือว่าอยากจะชี้ให้เห็นว่า มันมีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจในตัวของมันเองอยู่
อืม ครับ
นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยัง มีเรื่องของการลงทุน นะ
อืม
ที่น่าสนใจก็คือว่ามันเป็นการลงทุนสองฝ่าย ในอดีตเนี่ยเรามักจะเข้าใจว่ายุโรปเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
ครับ
แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมีบริษัทใหญ่ๆของไทยหลายบริษัทที่เข้าไปลงทุนในยุโรปนะฮะ
อา ครับ
บางบริษัทก็เข้าไป ซื้อกิจการห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆในยุโรป
อา ก็คือ
คือผม
คนไทยแต่ไปซื้อ
ใช่
ครับ
ผมยังสงสัยว่า
ก็มีข่าวอยู่ดังมากเลยครับ
ใช่บางทีเราไปเดินช้อปปิ้งเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่า
ห้างไทยเนี่ย
ห้างนั้นเนี่ยมันคือเจ้าของเป็นคนไทย
ครับ
หรือแม้กระทั่งบริษัทไทยบางบริษัทก็เข้าไปซื้อกิจการโรงแรมในยุโรปนะ
อาครับ
ในสเปนในโปรตุเกสเลยเป็น
ครับ
บริษัทใหญ่เลย chain ใหญ่ของโรงแรม
ครับ
ความสัมพันธ์อีกแง่หนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือในแง่สังคมวัฒนธรรม
อืม
นะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
เราทุกคนรู้จักดีอาหารฝรั่งเศส
อาครับ
ไวน์ฝรั่งเศสแล้วก็ อาหารอิตาเลียน
ครับ
พาสต้าพิซซ่าอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่
ครับ
ที่เรารู้จักกันมานานนะฮะ
บ้านเราก็จำหน่ายเยอะมากเลยครับพี่ปีเตอร์
ใช่ ครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมพูดถึงความสัมพันธ์ในระดับประชาชนกับประชาชนนะฮะ
ครับ
อันแรกเลยก็คือว่า มีคนไทยเนี่ยอาศัยอยู่ในยุโรปหลายหมื่นคนนะฮะ
อือฮึ
และในทางกลับกันเนี่ยก็มีคนยุโรป
อาศัยบ้านเรา
ประเทศต่างๆอาศัยอยู่ในประเทศไทย
เราชอบด้วยฮะอยู่ยาวเลย <chuckles> ครับเป็นครอบครัวเลยฮะ
ชอบด้วยฮะอยู่ คือ เราคงได้ยินคำว่าเขยฝรั่ง
อาครับครับ
นะฮะเขยฝรั่งนี่คือคนฝรั่งคนยุโรปที่มาแต่งงานกับสุภาพสตรีไทยนะฮะ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีคนยุโรปที่มาพำนักอาศัยในระยะยาว
ครับ
คือคนที่เกษียณแล้วนะฮะเขาก็มามีที่พักอยู่ในเมืองไทย ซึ่งอันนี้มีจำนวนไม่น้อยนะแล้วผมเชื่อว่า ส่วนมากก็เป็นคนที่มีคุณภาพพอสมควรเป็น
อืม
ผู้มีอาชีพ เป็นหลักแหล่งนะ
เสมือนมาเกษียณที่ไทยเลยนะครับพี่ปีเตอร์เห็นบ่อยมาก
ใช่ครับ ใช่ฮะ
มาตั้งรากฐานเลย
ครับ ในแง่ความสัมพันธ์ระดับประชาชนมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่านักท่องเที่ยว
ครับ
นะ
ครับ
แน่นอนนักท่องเที่ยวไทยไปยุโรปก็มีจำนวนไม่น้อยนะฮะ
ครับ
แต่นักท่องเที่ยวยุโรปที่มาไทยปีหนึ่งนี่หลายล้านคนนะฮะ
อ๋อบางทีตัวเลขตัวนี้ไม่ได้พูดถึงเลยนะเพราะส่วนใหญ่จะไปอิงถึง
ใช่
นักท่องเที่ยวเอเชียมากกว่า
ใช่แล้ว
ครับ
พูดถึงนักท่องเที่ยวจากจีนจากญี่ปุ่น
นะครับ
แต่ว่าจากยุโรปเนี่ยปีหนึ่งไม่น้อยนะฮะ ผมยกตัวอย่าง รัสเซียประเทศเดียวเนี่ย
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยมีนักท่องเที่ยวรัสเซียมาประเทศไทยประมาณ 1.5 ล้านคน
โอ้โฮไม่น่าบางพื้นที่ของท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมีภาษารัสเซียด้วยครับพี่ปีเตอร์ครับ
ใช่ ก็มี สองสามแห่งที่นักท่องเที่ยวรัสเซียนิยมไปกันก็โดยมากจะเป็นทะเลใช่ไหม
ครับ อาครับ
พัทยาระยองภูเก็ตอะไรอย่างนี้
อืมทางใต้ก็มี
ครับ อันนี้ก็เป็นความ สัมพันธ์ในระดับประชาชนต่อประชาชน
ครับ
ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงว่า ความสัมพันธ์กับยุโรปเนี่ยมันมีประโยชน์หรือมีความสำคัญยังไงกับประเทศไทยก็คือ ยุโรปมีความสำคัญในแง่การเป็นแหล่งของความรู้วิทยาการ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีนวัตกรรมนะ คือในอดีตเนี่ยเราคงได้รับทราบกันอยู่แล้วว่ามีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ไปเรียน ที่ยุโรป
ปัจจุบันด้วยครับพี่ปีเตอร์ครับเยอะมากเลยครับ
ใช่ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน
ครับ
นะฮะ แล้วไม่ใช่จำกัดอยู่เฉพาะในประเทศใหญ่ๆนะฮะไม่ใช่มีแค่
ครับ
อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเท่านั้นนะ ในปัจจุบันนี้เนี่ย มีนักเรียนไทยไปเรียนอยู่ในประเทศอย่างเนเธอร์แลนด์นะฮะ
อืม
เช็ก
ใช่
ฮังการีหรือแม้กระทั่งรัสเซีย
สเปน นะ
สเปน อันนี้เนี่ยคือเท่าที่ เราประเมินดูเนี่ยองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ย มันมีประโยชน์สำหรับประเทศไทยในแง่ที่ว่า มันช่วยยกระดับมาตรฐานของไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการผลิตสินค้าการ
อืม
ทำธุรกิจการ วิทยาการในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะ แล้ว การที่เราได้ความรู้ในการยกระดับมาตรฐานสินค้าไทยเนี่ย
ครับ
มันช่วยเปิดประตูสำหรับ สินค้าของไทยไปสู่ตลาดโลกได้เพราะว่า
โอ้โห นี่คือผลพ่วงที่ยาวมาเลย ครับ
ใช่ฮะ
อืม
คือเป็นที่ยอมรับกันว่า European Standard
ครับ
Standard ของยุโรปเนี่ยมันคือ Standard ของโลก
ครับ
นะ เมื่อก่อนเราพูดถึง American Standard นะแต่บางครั้ง
ในอดีตนะ
ตอนนี้ American Standard มันก็มีชื่อไปเป็นอย่างอื่นไปละ
ไปกลายเป็นสุขภัณฑ์ไปแล้ว
นะแต่
<laughs> ครับ
<laughs> เนี่ยฮะอันนี้ก็คือโดยคร่าวๆก็ว่าทำไม
ก็
ยุโรปถึงมีความสำคัญกับไทยยังไง
อืม ครับ
นะ
ก็อันนี้อย่างที่ท่านอธิบดีได้เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าวันนี้ สิ่งที่มีความสำคัญมากสุดระหว่างไทยกับยุโรปคือเรื่องของการศึกษานะครับเพราะว่ามันมีการ transfer ทั้งเทคโนโลยีทั้งนวัตกรรมทั้งความรู้ต่างๆทีนี้เมื่อสักครู่ได้เกริ่นกล่าวไปว่า พี่ปีเตอร์เนี่ยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมยุโรปนะครับในกระทรวงการต่างประเทศทีนี้อยากจะหลายท่านผมเชื่อได้ท่านผู้ชมก็อาจจะเพิ่งเคยได้ยินคำนี้นะครับต้องขออนุญาตตรงๆนะครับ <laughs> ก็เลยอยากจะทราบว่าวันนี้ในแง่ของบทบาทของกรมยุโรปเนี่ย บทบาทเป็นยังไงบ้างครับหรือว่าจะต้องมีการดูแลประเทศอื่นอะไรอีกไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ได้ครับ คือ เป็นคำถามที่ผมโดนถามเป็นประจำ
ครับ
นะก็ แล้วก็ตอบมาหลายหลายครั้งแล้ว คือบทบาทหลักๆของกรมยุโรปก็คือ เราส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศในยุโรปนะ
ครับ
นี่ถามต่อไปว่าแล้วประเทศในยุโรปที่ผมพูดถึงนี่มีกี่ประเทศ 51 ประเทศ
อ๋อที่เราพูดถึงยุโรปนอกจากสหภาพยุโรปแล้วก็รวมมันข้างนอกมาเลย
ใช่ครับ
51ประเทศครับ
คือพูดง่ายๆ นอกจากสหภาพยุโรปแล้วเนี่ยมันก็จะมีประเทศในแถบบอลติก เช่นเอสโตเนีย ลิทัวเนียลัตเวีย
อ๋อ ประเทศที่น่ารักน่ารักทั้งนั้น
ใช่แล้วก็อดีต ประเทศในที่เราเรียกกันว่ายุโรปตะวันออกนะเช่น
ครับ
แถวแถว จอร์เจีย ยูเครน
โอเค
ซึ่งอันนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนะ
ที่แตกออกมา
ใช่ครับ ตุรกีก็อยู่ในความดูแลของกรมยุโรปนะ
ตุรกีนี่ถือว่าอยู่ในโซนยุโรปเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะมันคาบกับเอเชียถ้าตุรกีเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ครับ
ตุรกีเนี่ยเขามองว่าเขาเป็นจุดเชื่อมระหว่างเอเชียกับยุโรปนะเขาอยู่ใน
เอเชียกับยุโรปนะครับ
ที่ตั้งเป็นมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์มาก อีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ารัสเซีย
อืม
รัสเซียเนี่ยถ้าดูพื้นที่จริงๆเนี่ยจะอยู่ในเอเชียมากกว่า นะแต่ว่า ในสารบบของเราเนี่ยเราจัดให้รัสเซียอยู่ภายใต้การ ดูแลของกรมยุโรปนะ
อืม
ทีนี้กลไกมันคืออะไรนะกลไกก็คือว่า มี ประเทศในยุโรปเนี่ย27 ประเทศที่มีสถานทูตอยู่ในประเทศไทย
จาก51ประเทศนะครับ
ใช่ครับ มี 27 ประเทศบวกกับอีกหนึ่งคณะผู้แทนก็คือคณะผู้แทนของสหภาพยุโรปนะ
อืมครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของกรมยุโรปทั้งสิ้น
ครับ
นะ ในทางกลับกัน ประเทศไทยเองเนี่ยก็มีสถานเอกอัครราชทูตของเราอยู่ในประเทศยุโรปทั้งหมด 21 แห่ง นะ
ใน51ประเทศที่ว่านี้ครับ
ครับ เราทางกรมก็มีหน้าที่คอย กำกับดูแลคอย ตรวจตราคอย มอนิเตอร์ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะ
ครับ
ที่ผมพูดถึงว่าเราส่งเสริมความสัมพันธ์เนี่ย มันมีได้สองแง่
ครับ
นะฮะ พี่ไอ้คงเคยได้ยินว่าบางครั้งเนี่ยประเทศในยุโรปเขาอาจจะ ตั้งคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทย
ครับ
เช่นสถานการณ์การเมืองสถานการณ์เรื่องสิทธิมนุษยชน อันนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของกรมยุโรปที่จะต้องชี้แจงทำความเข้าใจให้เขา
อืม
เข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรนะเรากำลังมุ่งไปทางไหน
ครับ ครับ
นะ
แม้กระทั่งเรื่องการเมืองด้วย
การชี้แจง ใช่ครับ
เกี่ยวข้องได้ไหมครับ
ใช่ครับแน่นอนฮะ
ครับ
แล้วการชี้แจงนี่เราไม่ได้ ตั้งใจที่จะไปเปลี่ยนแนวความคิดเขาว่าต้องมาเห็นดีเห็นงามอะไรกับเราแต่ว่าให้เขาเข้าใจ
เข้าใจ
ว่าเรากำลัง มีจุดหมายปลายทางไปทางไหนแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไทยกับยุโรปเนี่ยมีเป้าหมาย
ทำอะไร ครับ
หรือว่ามีค่านิยมอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกัน แน่นอนเราเป็นประเทศประชาธิปไตย
ครับ
เรามุ่งไปสู่ประชาธิปไตยเราส่งเสริมการคุ้มครองปกป้องเรื่องสิทธิมนุษยชน
ครับ
นะ แต่สิ่งที่อาจจะต่างกันบ้างระหว่างไทยกับยุโรปก็คือวิธีการ นะ
อืมวิธีการที่ได้มาในสิ่งนั้น
ใช่เพราะว่าแต่ละประเทศ
ครับ
ก็มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน
ต่างกันอือฮึ
หน้าที่ของกรมยุโรปก็คือว่าเราชี้แจงให้เขาเข้าใจว่า วิถีหรือว่าวิธีการของไทยเนี่ยเป็นแบบนี้เพราะว่าสภาพแวดล้อมสภาพความเป็นมาของเราเป็นแบบนี้ เรากำลังทำแบบนี้
ครับ
แล้วเพื่อที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายสิ่งที่เรา เห็นตรงกันกับเขาอันนี้ในแง่ของการชี้แจงการส่งเสริมก็แน่นอนการส่งเสริมการค้าการลงทุนความ
อืมครับ
สัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับประชาชน คือพี่อาจจะสงสัยว่าแล้วบทบาทของหน่วยราชการอื่นเช่นกระทรวงพาณิชย์ก็ส่งเสริมการค้าระหว่างกันแน่นอน
นี่กำลังจะเรียนถามพี่ปีเตอร์เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเพราะว่าไปพูดถึงการค้า
ครับ
ซึ่งมันมีองค์กรอื่นในของไทยก็เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนหนึ่งของพาณิชย์มีทูตพาณิชย์อะไรต่างๆนานา
ใช่ใช่
หรือแม้กระทั่งเรื่องความมั่นคงอะพี่ปีเตอร์เห็นว่ามีทูตทหารมีอะไรด้วย
ครับ ครับ
ในแง่อย่างเงี้ยครับมันเขามีความสัมพันธ์ไงกับกรมยุโรปอะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เราทำงานโดยในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่าทีมไทยแลนด์
เอาหมายถึงว่าทั้งหมดเลย
ทุกหน่วยงานถือว่าอยู่ในทีมไทยแลนด์ด้วยกัน
ในกรมยุโรป อ่าฮะ
นะคือจะไม่ได้อยู่ในกรมยุโรปแต่ว่าในสำหรับในประเทศไทยเนี่ยเราจะประสานงานกันระหว่างกระทรวงนะกระทรวงต่างประเทศกับกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงกลาโหม
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยว
ครับ
ในแง่การส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ในต่างประเทศเนี่ยสถานเอกอัครราชทูตเนี่ย เป็นทีมไทยแลนด์ ท่านทูตของเราเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมไทยแลนด์แล้วก็ในทีมไทยแลนด์นี้เนี่ยก็จะมี ในหลายๆประเทศก็จะมีผู้ช่วยทูตทหาร
อื
ทั้งฝ่ายทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
ม ครับ
หรือว่า ผู้ช่วยทูตด้านพาณิชย์
พาณิชย์ครับ
หรือแม้กระทั่ง BOI
อ๋อครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีผู้แทนอยู่ในประเทศใหญ่ๆ
ครับ
หรือแม้กระทั่งด้านเกษตรก็มีนะ
อืม
คือในภาพรวมแล้วเนี่ยก็คือว่าเราทำงานบูรณาการโดยที่ มีการประสานงานกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
พี่ปีเตอร์กำลังจะบอกเรายกตัวอย่างอย่างพูดอังกฤษสมมตินะครับพี่ปีเตอร์พอท่านทูตเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่พี่ปีเตอร์บอกก็จะมีเป็นทีมไทยแลนด์เนี่ยก็จะประกอบด้วยทูตทางด้านทหารจะเป็นสามเหล่าทัพหรืออะไรก็ตามพาณิชย์หรือเกษตรหรือการท่องเที่ยวก็ตามเนี่ยทั้งหมดเนี่ยการเชื่อมเนี่ยก็จะเชื่อมโดยทีมงานของหรือต้นสังกัดของ
ครับ
กรมยุโรปอย่างนี้ถูกต้องไหมครับพี่ปีเตอร์การเชื่อมของแต่ละหน่วยงานเนี่ยว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงทหารเชิงพาณิชย์เกษตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ สำหรับในสถานทูตเนี่ยนะ
ครับในต่างประเทศใช่ไหมครับครับ
ในต่างประเทศเนี่ยก็จะถือว่าท่านทูต
เบอร์หนึ่ง
เป็นหัวหน้าทีมไทยแลนด์และเป็นตัวเชื่อมตัวประสาน
ครับ
แต่ว่าท่านผู้ช่วยทูตจากฝ่ายต่างๆเนี่ยก็จะรายงานตรงกลับมาที่ต้นสังกัดด้วย นะ
ต้นสังกัดในนี้คือกรมยุโรปนี่
ก็คือกระทรวงกลาโหมกระทรวงพาณิชย์หรือว่า BOI นะ
อ๋อครับ ครับ
ส่วนท่านทูตเนี่ยท่านก็จะรายงานกลับมาที่กระทรวงการต่างประเทศ
อ๋อครับ
ซึ่งมันก็จะมาเข้าที่ สถานทูตในยุโรปก็จะมาเข้าที่กรมยุโรป
ก็เข้ากรมยุโรปอ๋อเข้าใจแล้วครับ
นะ กรมยุโรปก็จะดูในภาพรวมแล้วก็ดูว่าเราจะต้องประสานกับหน่วยงาน ไหนในเมืองไทยเป็นพิเศษหรือว่าเพื่อที่จะขับเคลื่อน
อืมครับ
ประเด็นความสัมพันธ์ที่จำเป็น
ครับ
นะ
ก็นี่คือบทบาทของกรมยุโรปนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าวันนี้การทำงานในส่วนของต่างประเทศเองเนี่ยซึ่งมันมีทุกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็คือหน้าตาประเทศไทยก็เราจะมีทางกรมยุโรปเนี่ย จะเสมือนเป็นหลักก็จะว่าได้นะครับทีนี้ พอถึงบทบาทของกรมยุโรปแล้วตอนนี้จากเรียนถามพี่ปีเตอร์นะครับว่า วันนี้วิกฤตที่ทุกคนคงไม่กล่าวถึงไม่ได้คือวิกฤตของโควิด -19 ที่กล่าวเกิดขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ภายหลังวิกฤตตรงนี้ครับ อยากจะเรียนถามพี่ปีเตอร์ว่าวันนี้ ประเทศไทยเราเนี่ย จะได้ประโยชน์อะไรกับ ทางยุโรปหรือว่าเราจะเสียประโยชน์อะไรกับทางยุโรปบ้างครับ ในหลังจากวิกฤตแล้วนะครับวิกฤตเนี่ยคง shutdown กันหมดครับ
คือแน่นอนใน วิกฤตมันก็ต้องมีโอกาสนะฮะแล้วผมมองว่า
ครับ
โควิดเนี่ย มีทั้งความท้าทายและความโอกาสและโอกาสสำหรับประเทศไทย
ครับ
ในการดำเนินความสัมพันธ์กับยุโรป ผมยกตัวอย่างเช่น เราทราบกันดีว่า ในยุโรปเนี่ยเขาได้รับผลกระทบแล้วก็สะบักสะบอมพอสมควรนะฮะ
ตอนนี้ยังอยู่ในสะบักสะบอม
กับโควิดเนี่ยใช่ฮะแต่อันหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือว่าถึงแม้ว่าการระบาดของโควิดในยุโรปจะมากขนาดไหนก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
แต่องค์ความรู้เทคโนโลยีวิทยาการของเขายังอยู่ นะฮะ
อืม
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างว่า ยุโรปสะบักสะบอมขนาดไหนนะฮะ สหภาพยุโรปโดยรวมเนี่ยสำหรับสมาชิกทั้งหมด 27 ประเทศเนี่ย ติดเชื้อไปแล้ว 1.8 ล้านคน
โอ้เยอะมาก
นะฮะบางวันเนี่ยสำหรับสหภาพยุโรปเพิ่มขึ้นวันเดียวเป็นหมื่นคน
ครับ
นะฮะ จำนวนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วประมาณ 180,000 คน
ถือว่าเยอะมากๆน้องๆอเมริกา
ครับ ใช่
เธอครับ
หรือว่าอย่างตุรกีซึ่งที่ผมเรียนว่าประชากรใกล้เคียงกับไทยมีประมาณ 80 ล้านคนเนี่ย
ครับ
เขาติดเชื้อไปแล้ว 240,000 คน
โอ้โห
นะฮะเสียชีวิตก็ 5,800 คนได้โดยประมาณ
โอ้เยอะมาก
อันนี้เป็น ตัวบ่งชี้ว่าเขา ได้รับผลกระทบขนาดไหนในแง่ของโควิด
ครับ
-19 แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ยุโรปเนี่ยเขามีมาตรการในการจัดการกับโควิด แตกต่างจากไทย คือถ้าเรียนให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าของไทยเนี่ยมีมาตรการที่เข้มข้นแล้วก็เราเอาจริงเอาจังมาก
ปิดเลยเราปิดเลย
ใช่ครับ แล้วก็เราได้รับความร่วมมือจากประชาชน
ครับ
เป็นอย่างดียิ่งนะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยทำให้ทุกประเทศในยุโรปเนี่ยเขายกย่องความสำเร็จของไทยในเรื่องนี้นะ
ครับ
แล้วก็เขา ก็มองว่า เราสามารถที่จะเป็นแบบอย่าง สำหรับประเทศในยุโรปได้
ครับ
ในบางกรณีนะ
ครับ
ทีนี้ผมพูดถึง ความท้าทายที่มันจะเกิดขึ้น แน่นอนว่าหลังจากโควิดเนี่ย ยุโรปจะเน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในประเทศ
เป็นหลัก
นะ ซึ่งหมายความว่า การค้าของเราอาจจะ เผชิญกับ มาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น
อืมครับ
นะ อาจจะมีการใช้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมอะไรบางอย่างที่เข้มข้นขึ้น
อืม
ซึ่งก็แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่เรา
ปรับ
ต้องปรับตัวแล้วก็เราต้องสู้กับมัน
ครับ ครับ
นะฮะ แต่ในทางกลับกัน ยุโรป ก็อาจจะดึงการลงทุนในอุตสาหกรรมบางประเทศบางประเภท จากประเทศใหญ่ๆในเอเชีย
ครับ
นะฮะเพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้ สิ่งที่เราเรียกว่าไอ้ supply chain นะฮะ
อะฮะ
ห่วงโซ่อุปทานในการผลิตเนี่ยมันชะงักไปพอสมควรนะฮะแล้วยุโรปเขาได้บทเรียนอันนี้
ใช่ใช่ครับ ครับ
นะฮะ ถ้าเราจะมองประเด็นนี้ให้เป็นโอกาสก็คือว่าโอกาสที่จะให้การลงทุนของยุโรปเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น
มากขึ้น
ว่าสิ่งหนึ่งที่เราพยายาม ชี้แจงอธิบายให้ประเทศในยุโรป
ครับ
เข้าใจตลอดคือว่าการลงทุนของเขาในไทยเนี่ยไม่ใช่สำหรับตลาดในประเทศไทยเท่านั้น
อืมครับ
แต่หมายถึงการลงทุนสำหรับตลาดในภูมิภาคทั้งหมด
อืมครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทั้งท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเอง อธิบายหรือว่าพูดกับยุโรปในทุกๆโอกาส
ครับ ครับก็นี่เรื่องของ
นะ
supply chain ในสภาอุตสาหกรรมก็ได้เคยออกเรื่องในแผนฟื้นฟูอยู่แล้วครับพี่ปีเตอร์ตอนนี้เองนะครับก็อยากให้พี่ปีเตอร์บอกท่านผู้ชมสั้นๆสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่รายการเราจะหมดเวลาว่าวันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยอยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างครับระหว่างยุโรปกับประเทศไทยอะครับสั้นๆเล็กๆนิดหนึ่งครับ
ครับ คือจริงๆแล้ว ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินคำว่าการทูตเพื่อประชาชน
เออครับ
นะฮะ แต่จริงๆแล้วการทูตประชาชนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการทำหนังสือเดินทางเท่านั้น
ครับ
นะแต่ว่า ในกรณีของยุโรปเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นการดำเนินความสัมพันธ์ที่จะ มีผล ดีหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนเช่นในแง่ขององค์ความรู้
ครับ ครับ
ในแง่การถ่ายทอดเทคโนโลยีวิทยาการ
ครับ
ในแง่ของการศึกษานะ
นี่ครับก็เป็นสิ่งที่พี่ปีเตอร์ก็ได้บอกท่านผู้ชมแต่ต้นแล้วสิ่งที่เราได้จากยุโรปนะครับวันนี้รายการของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านศศิวัฒน์ ว่องสินสวัสดิ์นะครับท่านอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศเป็นอย่างสูงครับที่มา
ครับด้วยความยินดีครับ
ให้ความรู้และสาระสำคัญกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆมีสาระอย่างนี้ได้เป็นประจำที่สถานีโทรทัศน์ TNN กับผมชัยยันต์เจริญโชคทวีพร้อมท่านศศิวัฒน์ ว่องสินสวัสดิ์นะครับท่านอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ